ควันหลงอีกหนึ่งเรื่องครับนั่นคือศิลปินแห่งชาติอย่างคุณแอ๊ดคาราบาวนะครับวันนี้ศปปส.ครับมีการร้องกระทรวงวัฒนธรรมขอให้ถอดถอนคุณแอ๊ดคาราบาวนะครับออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับปมมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นที่ฮือฮานะเป็น
ครับ
Talk of the Town นะคะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
และวันนี้ที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะโดยทางกลุ่มนะคะศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือศปปส.ค่ะได้มีการเดินทางเข้ามาเพื่อยื่นหนังสือให้ปลดชื่อศิลปินแห่งชาติรายหนึ่งหลังมีประเด็นโพสต์นะคะสนับสนุนพรรคการเมืองหนึ่งโดยนายอานนท์กลิ่นแก้วค่ะประธานศปปส.ก็บอกว่าสืบเนื่องมาจากวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าพรรคการเมืองนั่นคือพรรคก้าวไกลนั่นแหละผิดมาตรา 49 และ 112 เรื่องของการลบล้างการปกครองซอกกร่อนบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งโพสต์ข้อความให้กำลังใจกับพรรคการเมืองดังกล่าวค่ะ
ครับนะฮะในกรณีที่ศิลปินแห่งชาติคนดังกล่าวนะครับได้มีการโพสต์ให้กำลังใจกับพรรคก้าวไกลครับซึ่งเป็นพรรคที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับเป็นพรรคที่มีการล้มล้างการปกครองเช่นนั้นการที่ศิลปินแห่งชาติประพฤติตัวแบบนี้สามารถเข้าข่ายจะให้กระทรวงวัฒนธรรมถอดถอนการเป็นศิลปินแห่งชาติได้หรือไม่ครับนอกจากนี้เองศิลปินแห่งชาติรายนี้ได้มีการแสดงบนเวทีและมีการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ในทางที่บิดเบือนและเสื่อมเสียซึ่งเรื่องดังกล่าวก็มีผู้เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ที่จังหวัดพัทลุงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในวันนี้ตนได้มีการรวบรวมพยานเอาหลักฐานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลิปวิดีโอและโพสต์ต่างๆที่ศิลปินรายนี้ได้มีการเผยแพร่ออกมาเพื่อนำมายื่นให้กับทางกระทรวงวัฒนธรรมให้ตรวจสอบครับหากพบว่ามีการก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์จริงก็ขอให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมครับพิจารณานะฮะถอดถอนศิลปินรายนี้ออกจากการเป็นรายชื่อศิลปินแห่งชาติต่อไปครับก็ต้องดูว่าเป็นเรื่องนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมจะมี
ค่ะ
reaction อย่างไรนะครับ